เรามาสรุปไลฟ์นี้กันนะคะ encouragement คำว่า encouragement มันแปลว่าการให้กำลังใจนะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งรอบนะคะ สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งรอบนะคะ คุณณภัทร <coughs> Ich spreche gut Deutsch ใช่ไหม เดี๋ยว Deutsch เนี่ยเดี๋ยวมา5ทุ่มนะ ภาษาเยอรมันเดี๋ยวมา5ทุ่มนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเอาใหม่นะคะ encouragement คือการให้กำลังใจ ประโยคที่ 1 เรามี 10 ประโยคในการให้กำลังใจ นี่คือการสรุปไลฟ์ที่เราไลฟ์จบไปแล้วนะ ประโยคที่ 1 คือ you are special you are special you ดูปากดูปาก you are special ข้อที่ 1 you are special คือคุณเนี่ยเป็นคนแบบพิเศษ เป็นคนพิเศษ คุณเอาไปชมใครก็ได้ ที่คุณรู้สึกว่าเขาพิเศษ you are special ข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 คือ I believe in you I believe in you I believe in you คือฉันเชื่อมั่นในตัวคุณนะ ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอนะ ข้อที่ 3 นะคะ you are so kind you are so kind คำว่า you are so kind แปลว่าคุณเป็นคนเหมือนแบบใจดี จิตใจดี you are so kind นะคะ ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 นะคะ you amaze me you amaze me คำว่า amaze me คือทำให้ฉันทึ่งทำให้ฉันแบบน่าทึ่งประทับใจ you amaze me คือใครสักคนหนึ่งทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า โห เจ๋งว่ะ ทึ่งว่ะ you amaze me เข้าใจไหม you amaze me ก็คือคุณทำให้ฉันทึ่งเลยนะคะ นี่คือ 4 ประโยคแรกนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณเจเจ ผู้ชายปักผ้าที่กดติดตามนะคะ ทุกคนช่วยกันกดติดตามนะ จะตุลาแล้วจะหมดสิงหาแล้วนะคะ เป้าหมายคือ 10,000 คนติดตาม ตอนนี้มีประมาณ 7,800 แล้วมั้ง ขาดอีก 2,200 นะคะ ทุกคน ทุกคนช่วยกันนะคะ ช่วยกันนะคะ ต่อนะคะ 5-8 ในการ encouragement คือการให้กำลังใจใครบางคน ข้อที่ 5 นะคะ เรามาสรุปไลฟ์นะคะ you make me smile you make me smile you make me smile แปลว่าคุณทำให้ฉันยิ้มได้ you make me smile คุณทำให้ฉันยิ้มได้ ข้อ 6 นะคะ you have a great attitude you have a great attitude ก็คือคุณน่ะ you have a great attitude ก็คือมีทัศนคติที่ดีนะคะ you have a great attitude คือคุณมีทัศนคติที่ดีนะคะ เราพักเบรกแป๊บหนึ่งนะรอให้ทุกคนกดติดตามขึ้นมา เอาล่ะ เมื่อกี้ก็ 5 you make me smile คุณทำให้ฉันยิ้มได้ ข้อ 7 you have a great attitude you have a great attitude คุณมีทัศนคติที่ดี ข้อ 8 นะคะ you are so talented you are so talented คำว่า you are so talented แปลว่าคุณเป็นคนที่แบบมีพรสวรรค์เหลือเกินนะ you are so talented คุณเป็นคนมีพรสวรรค์นะคะอ่ะแล้วข้อ 8 นะคะ you are so helpful you are so helpful คือเหมือนกับ helpful คือเหมือนช่วยเหลือกัน เหมือนเพื่อนเพื่อนบางคน ช่วยคุณได้มากเลย ในอะไรบางอย่างในงานที่คุณทำในโปรเจกต์ที่คุณทำแล้วคุณอยากจะบอกว่าเฮ้ยแกแม่งช่วยเราได้เยอะมากเลยอะ You are so helpful เฮ้ยแกช่วยฉันได้เยอะมากเลยนะคะ You are so helpful นั่นเองนะคะนั่นเองนะคะโอเคได้นะคะได้นะคะอีก2คำสุดท้ายค่ะอีก2คำสุดท้ายนะคะในการ encouragement ในการให้กำลังใจใครบางคนข้อ 9 ค่ะ I am so proud of you <coughs> I am so proud of you I am so proud of you แปลว่าฉันภูมิใจในตัวคุณฉันภูมิใจในตัวเธอ I am so proud of you และข้อสุดท้ายคือข้อที่ 10 นะคะ keep up the good work keep up the good work คำว่า keep up the good work แปลว่าให้ทำต่อไปนะให้ทำสิ่งดีๆต่อไปให้ทำงานดีๆนั้นต่อไป keep up คือดำเนินต่อไป the good work คืองานที่ดีนะคะประมาณนี้นะคะแล้วใครนะคะที่ ดูมาถึงตรงนี้นะคะเราก็สนใจนะคะอยากที่จะเรียนคอร์สภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะชอบวิธีการสอนชอบสไตล์แบบนี้ชอบการอธิบายเคลียร์ๆแบบนี้นะคะตอนนี้มีคอร์สภาษาอังกฤษระดับที่ 1 ชื่อว่าคอร์สภาษาอังกฤษเลเวล1นะคะราคาลงทะเบียน399 บาทปูพื้นฐานทั้งหมดเลยนะคะภาษาอังกฤษ21 เรื่องใครอ่อนขนาดไหนมาเริ่มใหม่ได้เลยเพราะเราสอนคุณตั้งแต่ A B C จนถึง I U V D H เราสอนใหม่หมดเลยนะคะคอร์สภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับที่1นะคะราคาลงทะเบียน399 บาทนะคะใครสนใจทักไลน์ ID @coachrapat นะคะ @coachrapat ขอดูตัวอย่างได้ค่ะขอดูการเรียนการสอนในแต่ละบทได้นะคะไม่เข้าใจอะไรยังไงทักมาได้นะคะขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์นะคะแล้วก็ทุกวัน 4 ทุ่ม 15 ภาษาอังกฤษ 5 ทุ่ม 15 ภาษาเยอรมันนะคะวันนี้ไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วเจอกันในไลฟ์ครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ